พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เรื่องการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีตอนที่2ครับ พร้อมแล้วไปกันเลย ในกิจวัตรประจำวันของเรานะครับ จะมีนาฬิกามาเกี่ยวข้องโดยมีช่วงเวลานะครับในการบอกว่าช่วงนี้เป็นเวลากลางวันหรือตอนกลางคืนนะครับ ในภาพนะครับเด็กผู้ชายนะครับกำลังทำการบ้านเวลา1 ทุ่มหรือเวลา 19 นาฬิกานั่นเองนะครับ และภาพที่2ครับเด็กผู้หญิงกำลังเข้านอนนะครับเวลา3 ทุ่มหรือ 21 นาฬิกานั่นเองนะครับ ซึ่งกิจวัตรประจำวันของแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับลักษณะของกิจกรรมของแต่ละคนนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ การบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีนะครับในนี้จะเป็นการบอกระยะเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีนะครับ ช่วงเวลากลางคืนนะครับ ในภาพเขาบอกว่าแม่เข้านอนเวลา 22:30 น.เด็กๆสังเกตเข็มสั้นนะครับ เข็มสั้นจะชี้ระหว่างเลข 10 กับเลข 11 เข็มยาวชี้ที่เลข 6 นะครับ ฉะนั้นแม่จะเข้านอนเวลา 22:30 น.นั่นเองภาพที่2ครับ เป็นแม่กำลังตื่นนอนนะครับ ในนี้นะครับภาพ ดูเด็กๆดูที่นาฬิกานะครับ เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 5 กับเลข 6 ครับ เข็มยาว ชี้ที่เลข 6 แสดงว่านะครับ แม่ตื่นนอนนะครับ เวลา 5:30 น.ซึ่งช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลากลางคืนนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับแม่จะใช้ระยะเวลาในการนอนทั้งหมด 7 ชั่วโมงนั่นเอง วันนี้คุณครูก็มีวิดีโอมาให้นักเรียนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลย การบอกช่วงเวลาในช่วงกลางคืนครับ ติดดูนะครับ ในช่วงเวลากลางคืนนะครับ 1 ชั่วโมงจะมี 60 นาทีนะครับ นะครับ เริ่มตั้งแต่นะครับ 5 นาที 10 นาที 15 นาที 20 นาที 25 นาที 30 นาที 35 นาที 40 นาที 45 นาที 50 นาที 55 นาที และ 60 นาทีครับ เขาบอกว่านะครับ 60 วินาทีเท่ากับ 1 นาที 60 นาทีเท่ากับ 1 ชั่วโมงนะครับ เมื่อเข็มยาวหมุนครบนะครับ จนถึง 1 ชั่วโมงแล้ว เข็มสั้นจะเลื่อนไป 1 ช่องครับ ตัวอย่างนะครับ ในนี้นะครับ เวลา 19 นาฬิกานะครับ เข็มสั้นชี้ที่เลข 7 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 นะครับ แสดงว่าตอนนี้เป็นเวลา 19 นาฬิกาครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเข็มนาทีนะครับ ค่อยๆเคลื่อนไป ทีละ 5 นาทีครับ จะเป็นการบอกช่วงเวลานะครับในช่วง 5 นาทีครับ 19นาฬิกา5นาที 19นาฬิกา10นาที 19นาฬิกา15นาที 19นาฬิกา20นาที 19นาฬิกา25นาที 19นาฬิกา30นาที 19นาฬิกา40นาที 19นาฬิกา45นาที 19นาฬิกา50นาที 19นาฬิกา55นาทีแล้วก็เป็น 60 นาทีครับ 60 นาทีหรือ 20 นาฬิกานั่นเองนะครับ 19นาฬิกา60นาทีหรือ 20 นาทีนั่นเองครับ เป็นตัวเดียวกันนะครับ หลังจากเรียนจบแล้วนะครับ คุณครูก็มี รูปภาพมาให้นักเรียนได้ทบทวนครับ พร้อมแล้วนะครับ ภาพแรกครับ พี่ทำการบ้านเสร็จเวลา กี่โมงครับเด็กๆ เก่งมากครับ เวลา 19นาฬิกา30นาที เข็มสั้นชี้ที่เลข 7 เข็มยาวชี้ที่เลข 6 แสดงว่าพี่ทำการบ้านเสร็จเวลา 19นาฬิกา30นาทีครับ มาดูภาพที่ 2 กันเลยนะครับ น้องทำการบ้านเสร็จ เวลาเท่าไหร่เอ่ย 19:45 นาทีนั่นเองนะครับ โดยที่เข็มสั้นนะครับชี้ที่เลข 7 และเข็มยาวชี้ที่เลข 9 นะครับ แสดงว่าน้องทำการบ้านเสร็จเวลา 19:45 นาทีครับ หลังจากที่เราได้เรียนจบกันแล้วนะครับ คุณครูก็มีการบ้านมาให้พวกเราได้ฝึกทบทวนนะครับ โดยให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ 51 ครับ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนถ่ายรูปนะครับ ส่งใต้โน้ตที่คุณครูได้สร้างไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย